เออ
ได้ยินเสียงสี่นัดอ่ะดังปั้งปั้งปั้ง
ต้องออกมาดูไหม
ออกมายืนดูตรงนี้แต่ไม่กล้าไปตรงโน้นกลัว
อืมออกมาเห็นอะไรมั้ง
ก็เห็นแต่แบบ คนวิ่งหนีอ่ะแต่ว่าไม่รู้หน้าไม่รู้ใครเป็นใคร
อ๋อครับ
เพราะเรายืนอยู่ตรงนี้มันไกลใช่ไหม แล้วก็ เห็นคนเจ็บอ่ะเห็นตะวัดอ่ะนอนอยู่กลางถนนน่ะนึกว่าเสื้อ คนวิ่งหนีทำไม มันเสื้อมันหล่นมันไม่เอาเสื้อเขาใส่เสื้อขาวใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วสักพักก็เห็นมือเห็นเอ้าคนนี่นะไม่ใช่เสื้อก็เลยไปดูใกล้ๆ
ครับ พอไปตอนนั้นคือแยกย้ายกันหมดแล้วเหลือแต่คนเจ็บ
เหลือแต่คนเจ็บนอนอยู่สองคนไม่มีคนเลยมีแต่คนเจ็บสองคนเท่านั้นที่เห็นน่ะ
ครับ
ที่ไปอะนะ
แล้วปกติ ร้านค้าลุงเขานั่งกินเหล้ากันบ่อยไหม
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ากินไม่กินเพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็อยู่แต่ส่วนนี้จะไม่ได้ไปเห็นเขาเพราะรถมันก็จอดบังเนาะ
ครับ อืม ปกติพี่วัดรู้จักเคยเห็นเคยเจอแกไหม
พี่วัดเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะเขาไปอยู่การแต่ไม่รู้ยังไงเขาอาจจะกลับบ้านวันแรงงานนะ
ไปไปมามา
เพราะเมียเขาอยู่นี่
อ่า
เขาก็จะไปไปมามาแต่ว่าส่วนใหญ่แกจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่การก็รู้จักกับแกนะ
ครับ ปกติพี่วัดคนนิสัยยังไงอารมณ์ร้อนหรือว่าไง
ก็ไม่รู้นิสัยเขาดีอ่ะเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกันแค่รู้จักกันเฉยๆ
อืมบ้านเดิมอยู่กาญใช่ไหม
เขาอยู่ที่นี่แหละแต่เขาไปซื้อที่อยู่การเขาไปทำสวนอยู่ที่การ
อ๋อครับ
แต่ก็รู้จักกันกับแกที่ว่าเวลาแกกลับมาแกจะเอาพืชผักผลไม้ที่อยู่การมาขายให้ที่รู้จักกันนะบางทีก็ได้ฟักทองได้อะไรมาแกก็มาขายให้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็รู้จักกันเพียงผิวเผินไม่ได้สนิทอะไร
ครับ
เพราะเราก็เป็นผู้หญิงเขาก็เป็นคนกินเหล้าก็ไม่ค่อยได้สูงสิงกัน
แต่ปกติเขากินเหล้าประจำอยู่แล้ว
เขาก็กินประจำ
ครับ